และวันนี้เรามีพี่โดมเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะอยู่มานานเหลือเกินอ้าว พี่เปิดตัวอย่างนี้เลยครับพี่โดม
สวัสดีครับ ตอนนี้คือโซน Hotel Transylvania นะครับ เป็นโซนเด็กและผู้ใหญ่ โซนเหมาะสำหรับครอบครัวเลยครับผม
โอ้ ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีเด็ก
ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีเด็กผู้ใหญ่เล่นได้
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อนๆเลยมาแล้วฮะโอ้ เฮ้ยออกมาออกมาก่อน ต้อนรับนะครับอันนี้เป็นน้องเชียร์นะฮะอันนี้คือ
เฮ้ยเจอสไลด์แรกเลย
สไลด์แรกเลย
พร้อมเสมอ
เฮ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นนะลงได้พร้อมกัน2
พื้นๆเลยอะ ไปอีกจุดหนึ่ง
งานได้ไหมพี่อันนี้
เป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าเล่นแค่นี้ก็พอแล้วพี่
นี่คือความเสียวเลเวล1 เลเวลแรก
ต่อไปเราจะขึ้นไปชั้น 2
ต่อไปเราจะขึ้นไปแบบส่งขึ้นไปอีก
อันนี้คืออะไรฮะอุโมงค์
ผ่าเข้าอุโมงค์ไปแล้วครับใช่อุโมงค์
เฮ้ยเรามีอุโมงค์เหรอ
ทำกินคนนะ
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเขาเชียร์ เฮ้ยนี่คือทำอะไรวะเนี่ย สีส้มอ้าวพี่ไปเลยครับสีส้มไป
สีส้มครับ สีส้มนะครับตุนน้ำก่อนนะครับตุนน้ำก่อน
ไปแล้วผมไปแล้ว โซนนี้ยังเหลืออีกกี่จุดนะพี่
มันดีตอนนี้เหลืออีกจุดหนึ่ง
สีชมพูมันจะเห็นมุมนี้นี่
สู้สู้
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเร็ว
ไปแล้วครับเราต้องลงสไลด์อีกหนึ่งรอบ
ลงอีกหนึ่งรอบลงอีกหนึ่งรอบ
ไปอย่าเพิ่งไป คุยกันก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเย้ไปแล้ว ว้าว ไปแล้วทุกคน สู้ๆครับ ใช่ใช่เราไปแล้ว ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยลองเล่าให้กล้องฟังหน่อยฮะ ตรงนี้คือกับดักนะครับเพื่อนๆใครที่พาเพื่อนๆมานะแอบมาตรงนี้ได้เลยเรามีกับดักนี่ฮะเป็นไง และนี่คือความสนุกจากโซน Hotel Transylvania